สวัสดีจ้าพี่น้อง คลิปนี้ก็จะยาวจักหน่อยเด้อจ้ะเด้อ แม่มิลาเฮ็ดคลิปไปแล้วรอบนึง แม่มิลาเว้าผิดเว้าถูก แม่มิลาหลง เว้าผิดเว้าถูก แม่มิลาก็เลยตัดถิ่ม ของลาวสตาร์วันที่ 22 เพิ่นออก 514 บน 53 ล่าง ว่าซั่นพี่น้อง 53 ล่าง สูตรคำนวณบนแม่มิลา 53 ของแม่มิลาเป็น 35 แล้วจ้ะเด้อ ตรงนี้เป็น 35 ไปเข้าล่างเพิ่นเนาะจ้ะเนาะ เข้าสูตรบนไปเข้าล่าง สูตรล่างไปเข้าบนดีดีพี่น้อง วิ่งรูดที่ 7 กับ 4 ซั่น เข้าแต่ตัวนี้เนาะจ้ะเนาะ เข้าแต่ตัววิ่งรูดที่ 4 ล่างบ่เข้าเด้อจ้ะเด้อ ล่างบ่เข้า สูตรคำนวณบนไปเข้า 53 35 เพิ่น เฮามาลุ้นต่อจ้ะ ลุ้นต่อ มื้อนี้ คลิปนี้ก็สิยาวจักหน่อยเด้อจ้ะเด้อ สิสอนวิธีทำจั่งใดจั่งค่อยสิได้เลขบนและล่างและชนเนาะจ้ะเนาะ เพิ่นออก 53 ล่างเนาะจ้ะเนาะ ตั้ง 53 ไว้ตรงนี้ คำนวณเลขล่างก่อนจ้ะ 5 บวก 3 เท่ากับ 8 ดึง 5 ลงมาพี่น้อง ดึง 5 ลงมา นี่ หลัก 10 เด้อจ้ะเด้อ หลัก 10 หลักหน่วย คลิปยาวอย่าว่ากันจ้ะพี่น้อง ได้เรียนรู้ไปนำกันเนาะจ้ะเนาะ เมื่อใดแม่มิลาบ่ลงคลิปกับพี่น้องก็เฮ็ดจัดเอาจัดหนักเอาเองเด้อจ้ะเด้อ 5 บวก 3 เป็น 8 ดึง 5 ลงมา 4 บวก 1 เป็น 5 นี่ชนแล้วจ้ะพี่น้อง ตัดทิ้งตัวนี้ 5 บวก 3 5 บวก 3 เป็น 8 เป็น 8 ตั้ง 8 ไว้ นับเพิ่มจ้ะ 9 10 11 พี่น้องสังเกตเบิ่งเลขหลักหน่วยเด้อบัดนี้ อันนี้คือสูตรคำนวณล่างนะจ๊ะเนาะ อันนี้สูตรคำนวณบนจ้ะ บน เลขบนบวกนะจ๊ะเด้อ 4 บวก 1 เท่ากับ 5 อันนี้หลัก 10 หลักหน่วย 4 บวก 1 เท่ากับ 5 หาหยังมาบวกมันได้ 10 ก็ต้องหา 5 มาบวก มันจะได้ 10 จ้ะตรงนี้ ถ้าตรงนี้ได้ 4 ตรงนี้จะได้ 6 จ้ะ เพราะว่าเราหาให้มันได้เท่ากับ 10 นับเพิ่มจ้ะ 5 แล้วก็ 6 นี่ หลัก 10 บนมันจะได้แบบนี้ หลัก 10 4 บวก 5 เป็น 9 จ้ะ พี่น้องสังเกตหลักหน่วย เป็น 9 เป็น 10 เป็น 11 นี่ เราได้เลขตัวเดียวกัน แต่ว่าหลัก 10 บ่ได้ตัวเดียวกัน หลัก 10 ชนตัดถิ่ม หลัก 10 ชนตัดถิ่ม นี่ เฮามาจัดบัดนี้ พี่น้องสิกล้าจัดบ่บัดนี้ มื้อนี้ สำหรับมื้อนี้เด้อ เอา แม่มิลาสิเขียนลงทางนี้ เพราะว่ามันเป็นเลขตัวเดียวกัน หลักหน่วยเป็นตัวเดียวกันเนาะจ้ะเนาะ นี่หลักหน่วยเป็นตัวเดียวกัน บนและล่างจ้ะ ตรงนี้ บนและล่าง หลัก 10 ได้ 5 ได้ 6 อันนี้ก็ 5 ได้ 5 ได้ 6 ได้ 8 จ้ะ หลัก 10 ได้ 5 ได้ 6 ได้ 8 เป็นจังซี่แล้วพี่น้อง มื้อนี้เลขชนเป็นจังซี่ บนได้ 5 ได้ 5 ได้ 6 อันนี้ก็ได้ 5 ได้ 8 แม่มิลาจัดมาวางไว้นี่ ได้ 5 ได้ 6 ได้ 8 เป็นหลัก 10 จ้ะ หลัก 10 หลักหน่วยได้ 9 ได้ 0 ได้ 1 สูตรล่าง สูตรบนได้ 9 ได้ 0 ได้ 1 จัดไปเลยมื้อนี้ บนและล่าง 9 10 11 นี่มันสิเป็นแบบนี้เลขมื้อนี่ เฮาสิกล้าซื้อบ่ ตรงนี้จะบ่ได้เอาลงนะจ้ะเด้อ เพราะว่าเลขชนกัน วิ่งรูดบนล่างจ้ะ วิ่งรูด บนล่าง สายจ้ะมื้อนี้ เมื่อวานก็ส่งฮานอยไปทางไลน์แล้วจ้ะพี่น้อง เข้าเต็มๆ 07 04 พะนะ ของวันที่ 22 แล้วจ้ะเนาะ แม่มิลายากหลายก็บ่ได้ลงให้พี่น้อง ถ้ายากหายจดปดเลยพี่น้อง แม่มิลามื้อใดยากๆ คักๆ ก็หายจดปด คิดฮอดพี่น้องคือเก่า ก็เขียนไว้แคปหน้าจอ ถ่ายไปทางไลน์ ขอมาค่อยได้ พี่น้องบางคนก็ไลน์เก่าๆ มันก็เด้งหนีเนาะพี่น้องเนาะ 200-300 กว่าไลน์ แม่มิลาก็เฮ็ดบ่เป็น มันหายไปจากโทรศัพท์ แม่มิลาก็บ่รู้ว่าจะเฮ็ดคืนแบบใดก็บ่รู้เรื่อง วิ่งรูดบนและล่าง มันจะได้แบบนี้แหม มันจะมี มันจะมาให้เฮาบ่เนี่ย 100 เปอร์เซ็นต์บ่เนี่ย ตรงนี้ แม่มิลาจะจัดเลข 0 แล้วจ้ะเด้อ เอาเลข 5 กับเลข 0 เลขนี่มันไปคนละโต เลข 568 901 นี่ แม่มิลาจัดไว้แบบนี้ มันสิมาบ่ ตัวนี้จะมา 100 เปอร์เซ็นต์บ่ จับคู่ แม่มิลาจะบ่จับคู่ให้เด้อจ้ะเด้อ เว้าให้ฟังซื่อๆ จับคู่จังใดล่ะบัดนี้ 59 50 51 69 60 61 89 80 81 จะเป็นแบบนี้เด้อ แต่ว่าพี่น้องบางคนก็คอมเมนต์มาเนาะว่า สิจับจังใด บ่จับคู่ให้ สิซื้อจังใด สิซื้อเป็นพะนะ แม่มิลาก็เขียนหลัก 10 ไว้นี่ หลักหน่วยไว้นี่เด้อจ้ะเด้อ อันนี้เว้าแต่คำเก่าละแม่มิลา ออกเวลาบ่าย 3 15 นาฬิกา 45 นาที ว่าซั่น บนและล่างจ้ะ จุดนี้บ่ลง เพราะว่ามันเป็นเลขที่ชน จัดไว้หม่องเดียวกันโลด เอา เอียงไปเอียงมาก็สิลายตา วิ่งรูดที่ 5 กับ 0 ว่ามื้อนี้เฮาสิจัดหนักได้บ่ 59 50 51 69 60 61 89 80 81 ได้เลขเก้าคู่เด้อจ้ะเด้อ บ่ต้องกลับมันดอก กลับไปกลับมาก็เปลียง อยู่บนและล่างมื้อนี้ อยู่บนและล่าง นานๆ ทีเลขจะได้แบบนี้เด้อจ้ะเด้อ เฮ็ดออกมานานๆ ทีเลขสิสูตรคำนวณจะได้แบบนี้ แต่ว่าหลัก 10 ชนและบน บนและล่างบางทีมันก็ชนอยู่ล่าง บางทีก็ชนอยู่บนจังซี้ ก็ได้ตัดถิ่ม หลัก 10 สิเหลือสองหน่วย สองตัวจังซี้แหม แต่ว่ามื้อนี้มันชนกันหน่วย ล่าง โอ้ อันหลักหน่วย หลักหน่วยสิชนกัน หม่องนี้ก็แม่นตัวเดียวกัน หม่องนี้ก็แม่นตัวเดียวกัน ก็เลยบ่อยากเขียนหลายตัวเลขเด้อจ้ะเด้อ บ่เขียนหลายตัวเลข มันจะได้น้อยตัวเลขลง พี่น้องสิกล้าจัดบ่ สะออนแต่พี่น้องทางเกาหลีล่ะ มือหนัก จัดหนักจัดเต็มทุกวัน จัดสามตัวพร้อมพู้นแล้ว ตอนแม่มิลาจัดบ่ถืก ให้พี่น้องจัดเอาเด้อจ้ะเด้อ บ่รู้ว่าเฮาสิจัดได้แบบใด นี่ล่ะ เรียนรู้ไปนำกัน เอาจัดเลขสามตัวเรียงไว้ให้เด้อจ้ะเด้อ เรียงลองเบิ่ง 560 560 แต่ว่าลูกฝันเมื่อวานได้ 104 140 ไปออกฮานอยจ้ะพี่น้อง บ่ได้แหบดอก ถือบ่เป็น แม่มิลาจัด 560 961 961 เอาเรียงเบิ่งเบิ่งเด้อพี่น้องเด้อ พี่น้องว่าคลิปยาวก็ตัดถิ่ม เรียนรู้แต่ตรงนี้ก็พอ 50 บ่ 50 950 อันนี้ก็ นี่ละ เอาเรียงตรงนี้บัดนี้ เรียงหลักหน่วย 901 นี่ ลองเบิ่ง เอาที่เรียงแบบนี้ลองเบิ่ง เขียนให้ซื่อๆ เด้อจ้ะเด้อ เขียนไว้ให้เป็นแนวทางแค่รุ่น 568 เบิ่งมันสิมาบ่ 568 ตรงนี้เลข 6 ตรงนี้เลข 8 นี่ เอาสิเป็นแบบนี้ เลขบ่นี่ เลขเป็นตาอยากหัวพร้อมเด้นี่ เลขเป็นตาอยากหัว คือเป็นจังซี่เลขมื้อนี้ ประมาณนี้ล่ะ ของลาวสตาร์ วันที่ 23 เฮาลองเบิ่ง ลุ้นลองเบิ่งเด้อพี่น้องเด้อ อันนี้เป็นคลิปยาวก็ขอโทษขออภัย เฮาเรียนรู้ไปนำกัน อันนี้คือเฮาฝึกว่าบนล่างเลขชนมันเป็นจังใด ก็สิประมาณนี้ล่ะจ้า เฮงๆ ปังๆ มื้อนี้สิเอาฮานอยลงนะจ้ะเด้อพี่น้อง เมื่อวานก็ได้ตั้งแต่ทางไลน์ 0407 เต็มๆ ประมาณนี้จ้า รวยๆ ทุกวัน สวัสดีจ้า